สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กจากเพจนิสสันขายดีเวอร์นะคะ วันนี้กิ๊กก็จะพาเจ้ารถ Almera ตัว วี คันนี้นะคะ เดินทางไปส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดระนองกันเลย ภาคใต้ของเราอีกแล้วนะคะ เป็นคันที่สองเอง แล้วก็วันนี้นะคะที่พิเศษกว่าทุกที่ที่เราไปก็คือ วันนี้เราจะพาลูกค้านะคะ ไปพักแล้วก็ไปเที่ยวจังหวัดระนองกัน โดยที่มีที่พักนะคะที่เป็น ที่พักแนะนำของทางจังหวัดระนองเลยคือบ้านในหมง ไปรับชมแล้วก็ไปรอดูรีวิวรถสวยๆจากสถานที่สวยๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะกิ๊กก็มาถึงที่ระนองแล้วนะคะ มาส่งลูกค้าก็คือพี่ปูนะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่ปูเห็นรถแล้วชอบใจไหมคะ
ชอบค่ะสวยมากเลย
อ่าได้สวยเลยเนาะ ก็คือตรงตามที่พี่สั่งเลยนะคะ
ใช่
ก็ระนองก็ยังไม่มีชุดแต่งลำกานะ เห็นพี่แจ้งกิ๊กมา
ไม่มีไม่มีค่ะ
จ้ะแล้วก็กิ๊กขอสอบถามหน่อยพี่ปูเจอกิ๊กจากไหนคะ
จาก Facebook
Facebook เนาะ เป็นเพจเพจนิสสัน
เพจของนิสสันขายดีเวอร์
อ่าค่ะ แล้วก็ มัดจำกัน แล้วก็มีการทำสัญญาเนี่ยไฟแนนซ์มาทำสัญญาให้ที่
ที่ธนาคาร
ที่บ้านเลยเนาะ
ที่บ้านที่บ้าน
โอเค แล้วก็มีการมาส่งรถนะคะ กิ๊กก็ขับรถมาส่งให้พี่ที่บ้านเลย แล้วก็ให้ รถส่งมอบรถลูกค้าเรียบร้อยแล้ว วันนี้กิ๊กก็พี่แนะนำที่เที่ยวให้ด้วย วันนี้ที่ระนองก็คือมี
บ้านในหมง
ที่ บ้านในหมงนะคะ กิ๊กก็เข้าไปดูมาแล้ว ตอนนี้ก็คือรอส่งมอบรถพี่ปู แล้วก็เดี๋ยวพี่ปูจะไปส่งกิ๊กที่ที่พักนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ กิ๊กก็ส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงมือแล้ว ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่ากิ๊กจะไปจังหวัดไหนนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ มาค่ะ เรามาถึงที่พักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาไปชมในบ้านกันเลย มาเลย ก็ บรรยากาศที่นี่นะคะ ภายในบ้านดีมาก ตอนนี้เราได้ห้องพักแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพามาชมในห้องนอนนะคะมา แบบว่า ที่เด็ดเลย ห้องนอนแบบว่าสวยมากเขา built-in ออกมาสวยมากจริงๆ มีกระจกนะคะ แล้วก็ กระจกรอบห้องเลยอ่ะ จะบอกว่ากระจกรอบห้องจริง ม มีมุมนี้ด้วย มุมนี้ก็มีกระจก มุมนี้ก็กระจกนะ กระจกเหมือนกัน แล้วก็ ตกแต่งดีมากนะคะ แบบปูนเปลือยสไตล์ loft เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังค่ะ อ่า ห้องนั่งเล่นก่อน ห้องนั่งเล่นก็มีโซฟาใหญ่ๆนะคะ หลังนี้หนึ่งพันเองนะ บอกตรงๆเลย มาค่ะ มาค่ะ มามา ห้องน้ำก็แบบ ก็โอเคนะ ไม่น่าเกลียด อันนี้ห้องพักบ้านในหมู่นะคะลูกค้า ใครมาระนองนะคะ ก็ มาพักได้ที่นี่แนะนำเลย ก็จะมีในส่วนของครัวนะคะ ก็มีอ่างล้างจานแล้วก็มีตู้เย็นให้ มีกาแฟให้ มีน้ำให้ปกติ โอเค เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ด้านหลัง ด้านนอก ด้านนอก คือฟินมากเลยนะ จะบอกให้ว่า มันเป็นแบบน้ำนะคะ ไหลผ่านเราเลยเป็นลำธาร นี้แนะนำเลยบ้านในหมกนะคะ มันมีเพื่อนสองตัวด้วย ฮัลโหล มีเพื่อนสองตัวนะคะ มากับพี่พี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหน สำหรับวันนี้ขออำลาไปด้วยบ้านสวยๆหลังนี้ก่อนเลย